ครับสวัสดีครับผมอยู่กับช่องป้ายคนทำมาหากินนะครับผม ก็วันนี้จะพาพี่น้องไปเอารังต่อกำจัดรังต่อออกให้เขานะครับ เขาโทรมาตอนกลางวันนี้นะครับ นี่ก็
ใช่
กำลัง
มันน่าจะบลับ
เ
ที่ไหน
เติมน้ำมันใส่ขวดอยู่ครับผมเพื่อไปกำจัดต่อออกให้
ลอง
เขานะครับบ้านหนองบัวนะพี่น้อง นี่ก็ ผ่านแน็กผ่านดำครับผม
ไม่ได้เห็นนะ
โอเคครับผมเจอกันหน้างานครับ
มาหลับดอกไหมมันเป็นได้ไหม น้ำมันก็หาตู้นี้ก็เป็นสีเดียว
ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
กันมาดีเหรอ
แล้วครับพี่น้อง นี่ก็ ขี่มาดูแล้วครับผมเจ้าของสวนมาแล้ว พร้อมที่จะลุยครับพี่น้อง นี่ครับผมถึงแล้วครับ ปิดปิดไฟแล้วเหรอ
ปิดไฟน้ำเด้อ
เอาละครับพี่น้อง ถึงแล้วครับผมนี่ครับบ้านเขาเป็นแบบนี้ รอบๆนะครับ ผ่านเน็ก พุ่น ขึ้นไปบ้างครับผมพี่น้อง นะครับผ่านดำ นี่ครับ เออนั่นเองครับพุ่นพุ่น
อ๋อ
นี่ครับพี่น้อง
เอาทั้งรุ่นเลย
โอเคครับผม
ทั้งรุ่นเลยแม่เอาเงิน
ลุยแล้ว ครับ
น้ำมันเลย
เดี๋ยวน้ำมันไม่ผ่านอ้ำครับพี่น้อง ลุยกันเลยครับ อันนี้ก็กำจัดต่อ
เนี่ยแต่ว่าตำรวจแปดถ่าย บอกเลยมัน
เอาที่ได้ปะเนี่ย
มันลง
เด็กกระปิดเด็กกระปิด
ได้
ราดน้ำมันครับ
ขออนุญาตปิดแฟลชนะครับ
รัดหัวหัว
เออสั่งสีสั่งสีสั่งสี พอวางเลย
หมดเหรอ
มันจิมันจะไหม
ไม่หรอก
หันดีละ
นี่บองที่มันใหม่ไปเลย
ลงนี่กัน
มันเป็นใหม่ป่ะ
อืมมันเป็นไหนมันไปไม่ได้
เมื่อน้ำเราก็ ตัวใหม่
ขาลังขาลังขาลัง
ตัวใหม่เหรอ พอกันพอกันทั้งหน่อยนะ พอกัน
โอ้เป็นไงบ้างครับพันครับ
ขึ้นไปเลยมีบ่ตัว
นี่เต็ม
โอนกันแล้วเต็ม
เป็นดังทีเนี่ยเอ้ย
เผาข้างหลังหน่อยครับพันเผาข้างหลังหน่อย
เหยียบเหยียบมองนี้แล้ว
ว่าไงครับ
เหยียบมองไม่
นี่บ่ฮ้อนเถอะ
ว่าหลังคาเราสิห่อน
บ่น้ำขึ้นไปน้ำ
หลังคา
บ่น้ำไปหดก่อน
เหยียบไม่ได้แท้
อ่อนแล้วมัน
น่ะ
เหยียบข้างล่างนี้
เหยียบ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 เล็กเหยียบเล็ก
เหยียบไม่ไหมเด้อ เหยียบฝุ่นตุ้ม เออ อันไหนครับ
โอ้ปีนรุนระทึกครับ
นอนนอนนอนตอนนี้เหรอ
นอนนอนนอน นอนวะ
นอนจังหวะ อันนี้
เฮ้ยใจตกอ่ะ
ไหนครับพันเอ็ก
ชั้นแรกครับ
อันนี้อันนี้เผานะครับพี่น้อง
ดำปิดปีเลยครับ
ดำ
เอาไหมมา เอาหมวกครับด้วย
เอาต้นครับเออหมวกครับก็ได้
โอเค
ดูดูผลงานครับพี่น้อง
เล็กอ่ะ
นี่ก็จัดออกให้ชาวบ้านนะครับ
สาม
ให้ดูหน่อยครับพันเอ็ก ดำหน่อยครับ ได้อยู่
พวกเผามา
เผาเอาครับพี่น้องไม่ได้อุดไม่ได้อะไรนะครับ
ทำไมไม่ซื้อไว้ก่อนครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนพัดไว้
โอ้โห
ยังไงครับว่าไงครับ
ดำครับ
โอ้มีชั้นหนึ่ง
มีอีกบ่มีอีกสั้นอยู่บ่ สั้นนี่ใหญ่บ่
อู้ไฟเป็นไว้
เอาละครับพี่น้อง ไหนครับพันเอ็ก โอ้หลังนี้ขาวอยู่กำลังขาว เอามานะครับผม
นี่เป็นชั้นสุดท้าย
สามแผ่นแล้วพี่น้อง
แปะแปะล่างมันออกนะ
นี่ครับตัวเขายังดิ้นอยู่เลย โอ้ยผ่านน้ำพี่น้องเห็นไฟไหมครับ
เดี๋ยวลงน้ำแล้วป่ะ
ไอ้
นี่กับติดพ้น นี่หาย
ยังมีอยู่อ่ะยังมีอยู่
อยู่ไหนวะ ตรงไหน
เอียงเอียง
นี่ไง
หมดแล้วมั้ง ไหนพันเอ็ก นี่ครับผม
อันนี้หนึ่งยำกินครับ
หมดยังพันอ้ำ
เริ่มเห็น
<laughs>
เดี๋ยวครับมันออก
หมดแล้ววะ แล้วครับพี่น้อง นี่ครับผมผลงานนะครับ สามสี่แผ่นได้อยู่ ใส่นี่ครับพาพาเน็กเอ้พาเน็กพูดผิดครับ
ลืมชื่อแล้วครับล่าสุด
เอาละครับ
ถือไปนะครับ
อืมมาดูผลงานครับพี่น้อง สัดๆดิ <laughs> จำนี่วะ นี่ครับเจ้าของบ้าน นี่ดีจำนี่ละเอาอยู่
แต่ว่า
<laughs> ร้อยหนึ่งเห็นลูกน้องเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาให้
ครับผม <laughs> แน็ก แน็ก เอาน้ำใส่น้ำอ่ะ เอาใส่น้ำเลยมันดับ มันจะไหม้สายไฟเขาเลย เอาละครับผม พาลำ โอ้โห
มาแล้ว
แน็กมาจับลูก
ไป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 
เอาละครับผม เสร็จภารกิจครับผม พาแน็ก
ยำเบ็ดกันต่อครับผม
สู้หน่อยครับ สู้ผลงานนิดหน่อยครับ โอ้ นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกับช่องป้ายคนทำมาหากิน วันนี้มาจัดต่อออกให้ ชาวบ้านนะครับผม อ่ะอ่ะพาแน็กไอ้ พาน้ำอธิบายสักหน่อยครับว่าเป็นยังไงข้างบน
โอ้ บอกว่าเลยว่าร้อน
ร้อนนะครับผมมันจูดเอา เผาเอานะครับพูดผิดครับ โอเคครับผม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ได้
<laughs> โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เฮ้ยตัวนี้มันมาทำไม่ติด
โอเคครับผมสวัสดีครับ